แต่การรับธรรมะเนี่ย หัวใจของมันไม่ใช่อยู่ที่ เราจะต้องฟังอะไรเยอะแยะหรอก ในการแสดงธรรมแต่ละครั้ง ผู้ฟังมีเยอะ ธรรมะนี่ แบ่งเฉลี่ย ให้กับ คนนั้นบ้างให้กับคนนี้บ้าง ปะปนกันไป นั้นธรรมะบางช่วงก็ ปราณีตหน่อยบางช่วงก็โลกโลกหน่อย บางช่วงก็เป็นเรื่องทานบางช่วงก็เป็นเรื่องศีล บางช่วงเป็นเรื่องสมาธิที่ถูกต้องบ้าง เป็นเรื่องการเดินปัญญาบ้าง พอคนฟังมันเยอะ ธรรมะก็ต้องเฉลี่ยกัน ในเวลาที่ ธรรมะต้องเฉลี่ยกันอย่างนี้เราทำไงเราก็ภาวนาของเราไป จนถึงจุดไหนที่ ผู้แสดงธรรม ปรารภธรรมะหรือพูดถึง จุดที่เราติดขัดติดข้องอยู่หรือจุดที่จิตมันสนใจ จิตก็ตื่นตัวขึ้นมา รับธรรมะเฉพาะในช่วงนั้น ช่วงเวลาที่เหลือ เราก็อยู่กับตัวเราเอง ไม่ส่งจิตออกนอก ก็มี เสียงของธรรมะเนี่ยคลอเคลียอยู่เราก็ฟังไปเรื่อย ไม่ใช่เราฟังหรอกจิตฟัง แต่ว่า จิตเนี่ยเป็นธรรมชาติอัศจรรย์นะ คือ เขาจะรู้ว่า เขาต้องการธรรมะอะไรต้องการธรรมะช่วงไหนอะไรเงี้ย ถ้าเราฟังเนี่ยนะไม่ใช่จิตฟังเนี่ย เราจะต้องจับ รายละเอียดหมดเลยตั้งแต่ต้นจนจบ คือพยายามเก็บ อันนั้นนะเราฟังไม่ใช่จิตฟังอะ เวลาที่เราฟังนะส่วนใหญ่ได้อะไรได้ความรู้ ไม่ค่อยได้ธรรมะ ได้ความรู้แล้วก็คิดแล้วก็จำเอา ก็ดีนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีหรอกในเบื้องต้นก็เรียนอย่างนี้แหละ แต่ว่าจนถึงจุดหนึ่งที่ภาวนา พอจะเป็นแล้วเนี่ย เวลาฟังธรรมเนี่ยเป็นเวลาที่เราจะอยู่กับเนื้อกับตัวไม่ส่งจิตออกนอก อันนี้พูดถึงธรรมะเพื่อการปฏิบัตินะไม่ใช่พูดถึง ธรรมะแบบที่ ที่จำมาเป็นเรื่องเป็นราวมาเล่าตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ใช่เป็นธรรมะแบบอธิบายพระสูตรอะไรเงี้ย นี่เป็นธรรมะเพื่อการปฏิบัติ ธรรมะเพื่อการปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่ ฟังจบ แล้วค่อยไปปฏิบัติ ธรรมะเพื่อการปฏิบัติเนี่ย มันปฏิบัติเดี๋ยวนี้แหละ แล้วก็มีธรรมะที่ผู้แสดงธรรมแสดงเป็นแบ็คกราวด์ ช่วงไหน ธรรมะเหมาะกับเรา จิตก็ตื่นตัวขึ้นมาฟังนะช่วงไหน ธรรมะตรงนี้มันไม่สนใจมันรู้แล้ว มันเข้าใจแล้วหรือว่ามันไม่รู้เรื่องเลย มันก็ไม่สนใจ ในช่วงเวลาที่จิตไม่ตื่นตัวก็เป็นช่วงที่เราภาวนาอยู่กับตัวเองนะ แล้วแต่คนละ ช่วงไหนเราแรงหมดนะ ช่วงนั้นจิตมันก็ทำสมถะ ช่วงไหน แรงเราดีแล้วอะไรเงี้ย ฟังทำไปด้วย จิตมันก็เจริญปัญญาของมันไป อะไรก็ได้ ที่จริงบางวันนะ อาจจะไม่มีธรรมะสำหรับเราเลยสักประโยคหนึ่งก็ได้ แต่ก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรเพราะว่า ฟังธรรม1 ชั่วโมงแล้วก็ภาวนา1 ชั่วโมงเนี่ยมันก็ได้แรง สดชื่นกว่าได้แรงกว่าภาวนา อยู่คนเดียวที่บ้าน